โคราชผวา พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้า 10 ราย บางคนฉีดซิโนแวคครบ 2 เข็มแล้ว จากการตรวจสอบพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้ว 2 ราย เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสอบสวนโรคและกักตัวกลุ่มเสี่ยงสูง ซึ่งเป็นคนในครอบครัวเพื่อตรวจหาเชื้อเพิ่ม ซึ่งผู้ติดเชื้อทั้ง 2 รายนี้ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนแวคไปครบแล้ว 2 เข็ม แต่ก็ยังพบว่าไม่สามารถต้านสายพันธุ์อินเดียได้ โดยก่อนหน้านี้ก็พบว่ามีพันตำรวจเอกชนัท กวีขาวฉลาด ผู้กำกับการสภ.ปักธงชัย ก็ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ก็ติดเชื้อเช่นกัน